สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องขายดีมาก Channel 108 วันนี้ผมมีโปรเน็ตของทางค่าย AIS และทางค่าย TrueMove H นะครับ จะเป็นแบบเติมเงินนะครับ โปรที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือโปรเหมาเหมานะครับ ซึ่งจะมีอยู่ 3 แพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจ2เมก150 บาท แพ็กเกจ4เมก200 บาท และแพ็กเกจ10 เมก300 บาทนะครับ แล้วก็มีของทางค่าย True นะครับ ก็จะเป็นแพ็กเกจ10 เมก200 บาทนะครับ ที่ราคาถูกมากเลยนะครับ รายละเอียดนั้นจะมีอะไรบ้าง ก็ตามกันไปดูเลยครับ ก่อนชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับสำหรับค่าย AIS วันทูคอได้จัดโปรเหมาเหมา จะได้ให้เราได้ใช้งานแบบยาวๆถึง 6 เดือนเลยนะครับ เราก็จะมาดูรายละเอียดของโปรเหมาเหมา 150 บาท 2 เมก Wi-Fi ฟรี บวก 6 เดือน 150 บาทนะครับ เราก็จะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 2 เมกนะครับ ไม่จำกัดปริมาณไม่ลดสปีด พร้อมรับสิทธิ์ใช้งาน AIS Super Wi-Fi ฟรีไม่อั้นเลยนะครับสำหรับการใช้งาน Wi-Fi จะสามารถใช้งานได้เฉพาะพื้นที่ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi เท่านั้นนะครับสำหรับอายุการใช้งานของแพ็กเกจนี้ก็จะอยู่ที่ 6 เดือนนะครับ และจะหักค่าบริการทุก 30 วัน เพียงเราเติมเงินเข้าไปในระบบนะครับ หลังจากนั้นระบบก็จะหักอัตโนมัติสำหรับราคารวมภาษีของแพ็กเกจนี้ก็จะอยู่ที่ 150 บาทนะครับ และจะมีรหัสในการกดสมัครเพียงเรากดดอกจัน 777 ดอกจัน 9181 สี่เหลี่ยม และก็โทรออกได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากเรายังไม่สะใจในการใช้ใน 2 เมก เราก็จะมาดู 4 เมก 200 บาท Wi-Fi ฟรี บวก 6 เดือนนะครับ เราก็จะมาดูรายละเอียดแพ็กเกจเสริม 4 เมกต่อไปเลยครับ เราจะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 4 เมกนะครับ ไม่อั้นไม่จำกัดปริมาณ พร้อมรับสิทธิ์ AIS Super Wi-Fi ฟรีไม่อั้นเหมือนกันนะครับ จะได้ใช้เฉพาะจุดที่เขาปล่อยสัญญาณ Wi-Fi เท่านั้นนะครับ อายุในการใช้งานนาน 6 เดือนเหมือนกันนะครับ เพียงเราเติมเงินเข้าในระบบนะครับ ระบบก็จะหักเงินทุกๆ 30 วันอัตโนมัติเลยนะครับ ราคารวมภาษีก็จะอยู่ที่ 200 บาทนะครับสำหรับแพ็กเกจน่าจะมาพร้อมกับรหัส ในการสมัครเพียงกดดอกจัน 777 ดอกจัน 932 สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกได้เลยนะครับ แต่ถ้าหาก 4 เมกยังไม่รูดปรื๊ดเท่าไหร่ เราก็ไปที่ 10 เมกกันเลยนะครับ 10 เมกนี่แหละแน่นอนเลย เรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ 10 เมก 300 บาท Wi-Fi ฟรี 6 เดือนเลยนะครับ เราก็จะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 10 เมกไม่อั้นไม่จำกัดปริมาณนะครับ พร้อมรับสิทธิ์ในการใช้ AIS Super Wi-Fi ได้เฉพาะพื้นที่ที่มีการปล่อยสัญญาณ Wi-Fi เท่านั้นนะครับ อายุในการใช้งานนาน 6 เดือน เพียงเราเติมเงินเข้าในระบบนะครับ ทุกๆ 30 วัน หลังจากนั้นระบบก็จะหักค่าบริการอัตโนมัติทุก 30 วันนะครับ สำหรับโปร 10 เมกก็จะมาพร้อมรหัสในการกดสมัคร เพียงเรากดดอกจัน 777 ดอกจัน 9159 สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกได้ทันทีเลยนะครับ สำหรับราคารวมภาษีของแพ็กเกจนี้ก็จะอยู่ที่ 300 บาทนะครับ 10 เมกนะครับ สำหรับ 10 เมก 300 บาท เน็ตจะรูดปึ๊ดแน่นอนเลยครับ สำหรับเงื่อนไขในการสมัคร ก็จะเป็นเบอร์ที่ย้ายค่ายเบอร์เดิม มาเป็นระบบเติมเงินนะครับ และจะต้องกดสมัครแพ็กเกจนี้ภายใน 7 วันนะครับ นับจากวันที่ย้ายค่ายสำเร็จ หรือเริ่มใช้งานหมายเลขนะครับ สำหรับขั้นตอนในการโอนย้ายเบอร์เดิมมีดังนี้นะครับ เพียงเรากดดอกจัน 151 ดอกจัน ตามด้วยเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ กดสี่เหลี่ยมได้ทันทีเลย หากไม่ติดเงื่อนไขระบบก็จะส่ง SMS แจ้งรหัสการย้ายค่ายนะครับ จะเป็นตัวเลข 8 หลักกลับมาให้ โดยรหัส 8 หลักก็จะหมดอายุภายในเที่ยงคืนของวันที่เราได้รับรหัสนะครับ จากนั้นก็นำรหัสพร้อมกับบัตรประชาชนนะครับ ติดต่อได้ที่ AIS Shop AIS Shop by Partner หรือว่าเทเลวิททุกสาขาใกล้บ้านได้เลยนะครับ จะใช้ระยะเวลาดำเนินการก็ประมาณ 2 วันทำการนะครับ จะไม่รวมวันหยุดเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ หากดำเนินการก่อนเวลา 15 นาฬิกา 30 นาทีก็จะเริ่มนับวันที่ยื่นเรื่องย้ายค่ายเป็นวันที่ 1 นะครับ หากดำเนินการหลังเวลา 15 นาฬิกา 30 นาทีก็จะเริ่มนับวันทำการเป็นวันถัดไปในวันที่ 1 นะครับ สำหรับ 3 แพ็กเกจนี้จะสามารถสมัครได้ถึงวันที่ 30 เมษายนนะครับ ย้ำจะต้องเป็น เบอร์ย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ มาเป็นแบบเติมเงิน และเปิดเบอร์ใหม่แบบเติมเงินนะครับ และจะมีเงื่อนไขของซิมที่ไม่สามารถสมัครได้ก็คือซิม True Fi นะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับการจัดส่งซิมนะครับ ขั้นตอนก็จะมีดังนี้เลยนะครับ ก็จะมีการจัดส่งซิมการ์ดโดยเคอรี่นะครับ ภายใน 3-5 วันทำการ และจะมีเจ้าหน้าที่จัดส่งซิม และจะโทรนัดวันเวลาในการจัดส่งซิมให้ตามที่แจ้งไว้นะครับ และยังสามารถตรวจเช็คสถานะการจัดส่งซิมของลูกค้าที่ทำการย้ายค่ายออนไลน์ได้ที่ 02 026 3476 เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ หยุดวันเสาร์อาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์นะครับ สามารถกดเข้าไปดูได้ที่ callcenter@ais.co.th ได้เลยนะครับ สำหรับแพ็กเกจแบบเติมเงินเดือนเมษาของค่าย True ก็จะมีแพ็กเกจย้ายค่ายมา True H เป็นระบบเติมเงินก็จะมีดังนี้เลยนะครับ 10 เมกเน็ตไม่อั้น บวกโทรฟรีทุกเครือข่าย บวก Wi-Fi ไม่อั้นนะครับ ค่าบริการรวมภาษีอยู่ที่ 200 บาทนะครับ อายุในการใช้งานนั้น 30 วันนะครับ แล้วก็จะต่ออายุอัตโนมัติเลย รายละเอียดก็จะมีดังนี้นะครับ เราจะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 10 เมกไม่จำกัดปริมาณไม่ลดสปีดนะครับ พร้อมรับสิทธิ์ True Wi-Fi ได้ไม่อั้นเลยนะครับ พร้อมรับสิทธิ์ในการโทรทุกเครือข่ายไม่อั้นนานตลอด 24 ชั่วโมงเลย แบบต่อเนื่องได้นาน 15 นาทีแล้วครับ หลังจากการโทรครบเวลาที่กำหนด ก็จะมีการคิดค่าบริการนะครับ นาทีละ 1.50 บาทนะครับสำหรับอายุการใช้งานของแพ็กเกจนี้จะนาน 30 วันนะครับ แล้วจะต่ออายุอัตโนมัตินะครับ จำกัดอยู่ที่ 6 รอบบิลนะครับสำหรับราคาในการใช้งานจะเป็นราคาที่คุ้มเกินราคาจริงๆนะครับ จ่ายเพียงเดือนละ 200 บาท เราจะสามารถกดสมัครได้ทันที เพียงกดดอกจัน 900 ดอกจัน 9827 สี่เหลี่ยม แล้วก็โทรออกเลยนะครับสำหรับระยะเวลาการสมัครของแพ็กเกจนี้ก็จะสมัครได้ไปจนถึงวันที่ 30 เมษายน 2564 นะครับ เราจะสามารถกดดำเนินการย้ายเครือข่าย หมายเลขเดิมเพียงกดดอกจัน 151 ดอกจัน เลขที่บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ กดสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออก พร้อมนำรหัสในการย้ายค่าย และบัตรประจำตัวประชาชนติดต่อได้ที่ True Shop เพื่อดำเนินการย้ายค่าย หมายเลขเดิมนะครับ ระยะเวลาทำการก็คือ 2 วันทำการนะครับ จะไม่รวมวันหยุดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ที่สำคัญจะต้องทำรายการภายใน 7 วันนะครับ หลังจากการย้ายค่ายสำเร็จ และยังสามารถติดตามรับชมข้อมูลข่าวสารได้ผ่านช่องของเราได้นะครับ หากไม่เข้าใจตรงจุดไหน ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอขอบคุณที่ดูคลิปจนจบ แล้วเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ